วันนี้เราเดิน 6 กิโล สถานที่เก่าของทหาร ตอนนี้เขาให้คนเดนมาร์กมาเที่ยวฟรีเดินฟรี เราจะครบ 6 กิโลแล้ว เราจะเดินไปถึงที่ตึกของทหารเก่า ตอนนี้เขาทำสถานที่ให้คนมาเที่ยวออกกำลังกายเดินฟรี ชีวิตอยู่เดนมาร์กต้องเป็นอย่างนี้แหละ
Man skal gå hen lågen, man må ikke gå udenom.
เฮ้ยมังกร Så. แก่แล้วอยู่ด้วยกัน เดินอ้อมทะเลเลย เขาเรียกว่าเกาเหนอะ Naturlig Naturskole สถานที่ของเครื่องบินที่ flyvemaskine ที่ flyve her ก่อน
Ja, der flyvepladsen var der.
Ja.
Den runde der, der sad holdt det inde i.
Ja.
En hangar. Der var en hangar til her, den er revet ned.
อือฮึสนามเครื่องบินเก่าของทหาร ตอนนี้เขาทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับคนไม่มีที่ไปก็ต้องมาเดินออกงี้ เดิน 6 กิโล แล้วกลับบ้านไปกินอาหาร แล้วก็นอนพักผ่อนรอบบ่าย 3เราไม่ต้องไปเดินเข้าในตัวเมืองเสียเงิน เรามาเดินอยู่ที่นี่เราไม่ต้องจ่ายตังค์เดินฟรี ให้ออกกำลังกายรถก็มาเยอะ ผู้คนก็เยอะทำไปแล้วแม่สาก็บอกไปแล้วสามีพ่อใหญ่แกก็เดินนำหน้า ชีวิตของคนแก่ก็อย่างนี้แหละ ต้องออกมาเดินกันข้างนอก วันอาทิตย์เราจะออกมาเดินกัน เดินออกกำลังกาย ตอนเย็นจะได้หลับดี โชคดีอย่างหนึ่งได้มาอยู่เดนมาร์ก เราต้องทำชีวิตอย่างเขา ไม่ได้ไปลูกเต้าไม่มีแล้ว เพราะย้ายออกจากบ้านหมดแล้วไปมีครอบครัวแล้ว รถผ่านมา เนี่ย เราก็ทำวิดีโอไป นี่ไง ถ้าไปเดินในตัวเมืองมันเสียตังค์ ถ้าไปเดินนอกไม่มีอะไรซื้อ ไม่ต้องจ่ายอะไร <laughs> เหยียบขี้ เหมือนเราไปไล่เราน่ะ ที่นี่มันมีไร่ ที่นี่เขาเป็นไร่ของราชการ สถานที่ Can we go here?
Det der håndbold.
Here. Jeg skal have biler her. Gavne. Natur.
Ikke Gavnø. Avnø.
Avnø.
Gavnø, det er der på slottet.
Nå, Avnø Naturskole. Så. นี่สนามฟุตบอลน้อย Jeg skal ned tage biler skin. เดนมาร์กเขาดีอย่างหนึ่งคือมีสถานที่ให้มาเที่ยวฟรี เขาไม่เก็บตังค์ กฎเขาดีอยู่ เป็นโชควาสนา ถ้าใครได้มาอยู่เดนมาร์กเป็นบุญวาสนาอย่างหลวงอย่างใหญ่เลย ของแม่ใหญ่สาแกก็มีบุญวาสนาดี ได้มาอยู่ที่นี่ ใบขับขี่ก็มีรถคันเล็กๆ ขี่ไปนู่นไปนี่ ไม่ต้องง้อสามี อยากไปไหนเราก็ไป นี่หน้าร้อนเขาก็มาย่างกินกัน นี่ป้ายสถานที่ Avnø Naturskole รถคนมาจอดเยอะ เพราะเขาพาลูกพาหลานมาเที่ยวกัน เป็นสถานที่เก่าของทหาร ที่นี่เขาจะไม่ได้ทิ้งไว้ไม่ได้ขายของอะไรนะ เป็นสถานที่เก็บของไว้เลย ลูกเต้าก็พาลูกพาเต้ามาเดินเที่ยวกัน แค่ ปึกนั่นก็ใหญ่ ตึกสูงของทหาร อยู่ข้างในเขาไม่เปิด เพราะตอนนี้โคโรนาเขาไม่เปิดกัน เขาไม่ให้เปิดเข้าไปดู ของธรรมชาติ รถพามีเยอะแยะ หาที่จอดไม่เจอเลย ที่โคโรนาอีกก่อน เดี๋ยว ตอนนี้เข้าไปดูไม่ได้ข้างใน ดู รถจอดเต็มเลย พากันเดิน6-7 กิโลกัน นี่แหละ เป็นชีวิตที่อยู่เงียบๆ แต่ก่อนนี่พ่อใหญ่แกได้มาซ่อมที่นี่นะ ได้มาช่วยแกเมื่อ 20 ปีที่แล้ว เราก็ทำไป รถก็จอดไป ก่อนแม่ใหญ่สาจะตายนี่ต้องทำอะไรวิดีโอดีๆ ขึ้นให้ออกมา คิดดีทำดีชีวิตเราก็ดี ก็เลยกลายเป็นแบบว่าเป็นชีวิตที่ดีมากๆเลย ตอนนี้เรามาถึงรถแล้ว ตอนนี้เราจะกลับบ้าน แล้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ